วิธีของออยเลอร์เนี่ย คือ เอ่อ เราอยู่ที่จุดปัจจุบันนะครับ แล้วเราก็ใช้ความชันณจุดปัจจุบันของเราเนี่ย ยิงไปหาจุดใหม่นะครับ แล้วเราก็เดินไปที่จุดนั้นแล้วก็จบนะครับ เห็นนะ ไม่แน่ใจว่า ในสไลด์ยังมีรูปให้ดูอยู่ไหมนะ เปิดรูปคู่กันไปด้วย ของออยเลอร์ก็คือเนี่ยเราอยู่ณจุดปัจจุบันนะครับ เราหาความชันณจุดปัจจุบันจากไอ้สมการ โอ ดี อี ที่มีที่เรามีเมื่อกี้แหละนะครับ ยิงไปคือก้าวยิงไปที่ก้าวถัดไปนะครับ แล้วก็ดูว่า เอ่อค่า y เราเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็หยุด นะครับ ก็ก็ใช้ตรงนั้นเลยนะครับ เป็น step ถัดไปของเรานะครับ เอ่อโจทย์เขาบอกว่าผมใช้ผมใช้ x แทนเวลานะครับ ผมใช้ y แทนความสูงของบ่อน้ำนะครับ เราได้ค่าเริ่มต้นมาแล้วนะ ก็คือดูที่ตารางข้อมูลนะครับ ตอนสตาร์ทวินาทีที่ศูนย์เนี่ย เขาให้ความสูงเป็นหกนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ระยะก้าวเราใช้หนึ่งวินาทีนะครับ ตรงนี้ไม่เอาแล้ว เอ่อ อ่ะส่วน ที่ x เท่ากับศูนย์นะครับ เราก็ดึงลงมาเลย y เท่ากับหกนะครับ ที่เวลาศูนย์ความสูงเป็นหกอยู่นะครับ ส่วนความชันนะครับ ตัวค่า dh by dt เนี่ยคือตัวนี้ ผมก๊อปมาแปะข้างๆนี่นะ จะได้ผูกสูตรได้ง่ายหน่อยนะครับ ความชันตรงนี้นะ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก้อนนี้เลยนะ ก้อนนี้ทั้งก้อนเลยนะ คือ อะไรล่ะเนี่ย ลบนะครับ แล้วก็พาย คูณ d d ในที่นี้เขาให้เป็นอะไรนะ จุดสองห้าเมตรใช่ไหมเส้นผ่านศูนย์กลางท่อคือ คือยี่สิบห้าเซนนะครับ จุดสองห้าเมตร จุดสองห้ากำลังสองนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย วงเล็บของสี่คูณ วงเล็บ เอ่อ จุดศูนย์หนึ่งสองเก้าคูณ h กำลังสองนะครับ h คือคือช่องนี้ที่มันบังอยู่เนี่ยช่อง c สามสามเนี่ยนะครับ นี่นะก็คือ c สามสามนะครับ ยกกำลังสองนะ บวกกับจุด หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับคูณอยู่กับ c สามสามนะครับ บวกกับ จุดศูนย์หนึ่งแปดหกนะครับปิดวงเล็บปิดวงเล็บอ่านี่คือก้อนก้อนนี้ก้อนนี้หมดไปละนะครับก้อนหน้านี้ก็เหลือก้อน square root ข้างหลังนะครับ ก็คูณอยู่กับ square root ของสองคูณ g เขาให้มา เก้าจุดแปดหนึ่ง คูณ h ในที่นี้จะเป็นตัวแปรถูกไหมก็คือไอ c สามสาม เรานี่แหละไอช่อง c สามสาม เรานี่แหละนะครับ ที่บวกอยู่กับ e e คือเท่าไหร่นะ e คือหนึ่งเมตร โอเค เอ่อ ตรงนี้มันก็ถ้าเราพอจะนึกออกอันนี้มันก็อาจวันนี้อันนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับ ความดันข้างล่างที่เป็น rho จี เอช อ่ะส่วนตรงนี้ก็คงอันนี้ก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องพวก พื้นที่หน้าตัดท่ออะไรแบบนี้นะกว่าจะได้สิ่งพวกนี้มา นี่คือความชันนะครับ แล้วก็จุดใหม่ก็คือเอาจุดเก่าใช่ไหมครับ บวกกับ slope นะครับคูณ step size step size ของเราเป็นหนึ่งวินาทีนะครับ ครับได้เท่านี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันลดลงใช่ไหมเนี่ยจากความสูงตั้งต้นหกใช่ไหมลดพอผ่านไปหนึ่งวิเหลือ ห้าจุดห้า โอ้ก็ไม่กี่วิก็หมดแล้วนะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันลงเร็วจังอะ หรือว่าท่อมันคือยี่สิบห้าเซนใช่ไหมมันก็เลยระบายได้เยอะป่ะยี่สิบห้าเซนนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ เกือบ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 ฟุตแล้วนะใช่ไหมก็ อ๋อโทษที พื้นที่มันเป็น พื้นที่มันเป็นไอ้นี่ สิบยกกำลังสี่เนาะ สิบยกกำลังสี่เหรอ สิบยกกำลังสี่แปลว่า แปลว่าต้อง ไอ้พื้นที่ตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ของเราอะต้องคูณสิบยกกำลังสี่ด้วยนะครับ ผมเอาคูณสิบยกกำลังสี่มาแปะไว้ตรงนี้นะ หาเครื่องหมายคูณมา เครื่องหมายคูณ คูณสิบกำลังสี่ นี่ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราผูกตรงนี้ ผูกตรงนี้ ตรงนี้ต้องเป็นสี่ คูณ สิบยกกำลังสี่นะครับ ตรงนี้จะเขียนเป็นสี่ e สี่ก็ได้คำว่า e เนี่ยหมายถึงสิบยกกำลังนะครับ นะอ่าเนี่ยเดี๋ยวเขียนอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ตรงนี้จะเขียนเป็น หนึ่ง e สี่ก็ได้นะครับ ใช่ไหมอ่ะได้สิเออนี่ไง นะครับหนึ่ง e สี่ก็คือ หนึ่งหมื่นนั่นแหละครับ Excel มันก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งหมื่นให้เราเรียบร้อย อ่าอันนี้ไม่กระดิกเลยนะครับ เห็นไหม ไม่กระดิกเลย เพราะว่า มันคือบ่อน้ำขนาดใหญ่กึ่งๆจะเป็นทะเลสาบอยู่แล้วนะครับคือระระดับร้อยเมตรคูณร้อยเมตรเนี่ยนะ เอ่อวินาทีถัดไปนะครับก็คือการเอา วินาทีเดิมใช่ไหมบวกกับเอ่อเอาวินาทีเดิมนะครับบวกกับ step size หนึ่งวินะครับล็อกเซลล์ไว้ y ใหม่ของเราคือตัวนี้ นะครับ มันไม่กระดิกเลยจริงๆอะนะ อ๋อกระดิกนิดหน่อยอ่ะงั้นงั้นทดเป็นหกตำแหน่งแล้วกันนะ สองช่องนี้ขยะนิดนึงนะครับ อันนี้หมดประโยชน์ละเคลียร์ไป เอ่อ ตรงนี้ copy สูตรได้นะครับ ถูกไหมอันนี้ก็มาหยิบเอา ซี สามสี่ ก็คือบรรทัดถัดไปนะครับ มามาคิดต่อนะครับ หลังจากนั้นก็ลากแล้วล่ะ เห็นมัน อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนี้ เวลาก็ขยับไปทีละวินาทีแล้วไง แล้วก็ ความชันก็จะเป็นอันนี้ละ เฮ้ยผมผูกสูตรอะไรผิดหรือเปล่า อ้าวลืมล็อกเซลล์อ๋อ เอ่อ อ่า ซี สามสิบ นี่ต้องล็อกเซลล์ไว้ด้วย เวลา Copy แล้วลาก Step Size จะได้ไม่เปลี่ยน โอเค อ่า โอเค ได้ละ อ่ะ โอเค ก็ เราจะเริ่มเห็น โอ้โห แต่มันนานมากอะเนี่ย step size ทีละหนึ่งวินาทีนี่สงสัยจะเป็นชาติอะกว่าจะเสร็จอะ ดูดิ ยังไม่พ้นหกเมตรเลยเนี่ย ยัง ห้าจุดเก้าเก้า อยู่เลย เปลี่ยน step size ดีกว่า เอาเป็นทีละหนึ่งนาทีแล้วกันนะ ทีละหนึ่งนาทีแล้วกัน ก็ยังนานอยู่ดีว่ะ เอาทีละชั่วโมงได้ไหม เออ ทีละชั่วโมงดีกว่า จะได้บรรทัดน้อยหน่อยนะครับ อ่า โอเค เนี่ยเราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเนี่ย จนกว่าเราจะเห็นความสูงอ่ะ มันลดลงเหลือศูนย์นะครับ นี่ time step เราเป็นหนึ่งชั่วโมง อ้าว ทำไมเป็นงี้อ่ะ อ๋อ จบแล้ว อ่า เนี่ยความสูงก็คือ ก็คือจบแถวนี้ละนะครับ จบแถวนี้ ตรงนี้มันติดลบไปแล้วไงนะครับ เพราะฉะนั้นศูนย์น่ะจะอยู่ระหว่างนี้นะครับ ศูนย์จะอยู่ระหว่างนี้ ถ้าอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ interpolate นะครับ ว่าว่าศูนย์น่ะอยู่ตรงไหนนะครับ เอ่อ interpolate ก็ได้นะ แต่แต่เดี๋ยวดูก่อนนะ อย่างอันนี้มันเท่าไหร่นะ ถ้าเอาอันนี้หาร สามพันหกร้อย ก็คือกี่ชั่วโมงเนี่ย ยี่สิบสองชั่วโมงนะครับ แล้วอันนี้ล่ะ ยี่สิบสามชั่วโมง อ๋อ มันก็เออ ใช่ว่ะ เมื่อกี้ผมเลือกเองนี่ว่ะ อ่ะ ก็อันนี้คือจำนวนชั่วโมงนี่ว่ะ ไม่ต้องหาร เพราะฉะนั้นถ้าผมจะ interpolate ผมก็ interpolate ช่วงระหว่างนี้นะครับ ว่าศูนย์อยู่ที่ไหนใช่ไหม interpolate ยังไงเนาะเท่ากับศูนย์ลบอันนี้ใช่ไหม แล้วก็หารด้วยอันนี้ลบอันนี้นะครับ แล้วก็คูณกับอันนี้ลบอันนี้นะ แล้วก็บวกอันนี้เนี่ยที่เท่านี้วินาทีนะครับ h ลดลงเหลือศูนย์เมตรที่เวลานะครับ ผมก็อันนี้คือ interpolation นะครับ เราก็หาเรียบร้อยแล้วนะ เท่านี้วินาทีนะครับ หรือ อ๋อนี่หาร เอ่อ สามพันหก นะครับก็เป็น ชั่วโมง ยี่สิบสองจุดหนึ่งสี่สี่หก ชั่วโมง โอเค พอเห็นภาพ อันนี้เราไม่เอาทศนิยมดีกว่า แล้วก็เอาคอมมาไว้จะได้ดูง่ายๆ เป็น number no decimal point แล้วก็มี separator อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือคำตอบ โอเคนะครับ น่าจะพอเห็นภาพ สิ่งที่ผมพูดพูด พูด บรรยายตลอด การคิดเลขของผมอะผมไม่ได้พูดในเชิงคณิตศาสตร์ทั้งสิ้นเลยนะ ผมพูดในเชิงความหมายหมดเลยนะ เช่นผมไม่ได้มองว่าไอ้นี่คือ x นี่คือ y อะไรเลยนะ ผมมองนี่เป็นเวลานะครับ ผมมองอันนี้เป็นความสูงที่เปลี่ยนเนาะ แล้วจริงๆสิ่งที่เราควรจะเห็นนะ ถ้าเราสนใจนะครับ เราลองเราควรจะลองพลอตอันนี้ดูอะ ความรู้สึกผมคือมันน่าจะลดลงช้าๆ แล้วก็ เร็วขึ้นตอนใกล้จะหมดนะ ตอนที่บ่อน้ำมันใกล้จะหมด เพราะฉะนั้นกราฟมันควรจะเป็นเส้นแบบ โค้งลงแล้วก็ไปแบบโค้งลงแล้วก็ไปโค้งลงเร็วๆตอนที่เวลาผ่านไปเยอะๆแล้วอะนะ เนี่ยลองพลอตดูก็ได้ เพราะว่าเรากำลังเอาคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยดูปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับไม่ใช่ ไม่ใช่เอาคณิตศาสตร์นำธรรมชาตินะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็ใช้ common sense จับเอาแหละมันก็เหมือนกับเรา ถ่ายน้ำออกจากบ่อออกจากถังอะไรเงี้ยช่วงแรก เอ่อพอดีอันนี้มันเป็นบ่อแบบนี้ไง บ่อแบบปากกว้างอ่ะเพราะว่าอีอีช่วงช่วงแรกๆที่น้ำเต็มอ่ะ ก็คือเยอะมากใช่ไหมแล้วก็มันก็จะไหลออกระดับก็จะลดช้าหน่อยแต่พอบ่อมันเริ่ม แคบลงแคบลงเนี่ยเราก็จะนึกภาพออกว่าโอ้เดี๋ยวระดับมันจะลงเร็วเลยแหละเพราะว่า ยิ่งยิ่งน้ำ เอ่อยิ่งระดับความสูงมันน้อยลงเนี่ย เอ่อ ปริมาณน้ำมันก็เหลือน้อยลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไหลออกเร็วขึ้น นั้นพฤติกรรมที่มันไหลออกก็ก็เป็นแบบนี้แหละก็ตามจินตนาการที่เรานึกเอาไว้ก็ถูกละช่วงท้ายๆก็ลงเร็วหน่อยนะครับ อ่ะนี่คือวิธีแรกนะครับ Euler Method เราแก้ออกมาได้เป็น ได้เป็น ยี่สิบสองจุดหนึ่งสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าไอ้พฤติกรรมโค้งๆอันนี้นะ เอ่อพอใช้วิธีอื่นๆแล้ววิธีไหนที่มันเอ่อเอ่อวิธีถัดๆไปมันจะละเอียดขึ้นไงใช่ไหมออเดอร์มันจะสูงขึ้น อย่างออยเลอร์นี่ ถูกต้องแม่นยำสำหรับ กรณีที่พฤติกรรมเป็น linear นะครับ เพราะมันเป็นออเดอร์หนึ่ง แต่ว่าเราเห็นละพฤติกรรมของมันอ่ะมันไม่ไม่ linear หรอก อันเนี้ย นะเพราะว่าที่เราใช้ออเดอร์สูงขึ้นเดี๋ยวมันควรจะได้ตัวเลขที่แม่นยำขึ้น แล้วถ้าให้ผมเดาเนี่ยพอไปถึงออเดอร์สามออเดอร์สี่เนี่ยเผลอๆเราจะเห็นตัวเลขที่ไม่ไม่ต่างกันละนะครับ เพราะว่าตัวเลขเอ้ยเพราะว่าฟังก์ชันที่เราเห็นตรงเนี้ยไอ้พฤติกรรมในการลดลงเนี่ย ผมว่ามันโค้งระดับ ระดับ second order เนี่ยไอ้สามวิธีนี้ก็โอเคแล้วเนี่ย Heun Modified Euler Ralston เนี่ยสามวิธีนี้น่าจะ น่าจะให้คำตอบที่โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีถัดๆไป